EEA 4531นะครับทำขบวนเปล่าเข้าบางซื่อ ลากกันมายาวๆเลยครับ มีพ่วงตรงกลางอีกหนึ่งคันนะครับ อันนี้เป็นรถบพหนะบพห ส้มดำเพิ่งจะทำมาใหม่ๆส่วนคันตรงกลางนี้นะครับมีอีก อัลสตอม4120ครับ พ่วงไปด้วยนะครับ โอ้โห ยาวๆเลยครับ ก็มุ่งหน้าเข้าบางซื่อนะครับ ยาวๆเลยยาวเลย รถอะไรยาวๆ ไปแล้วครับเดี๋ยวก็จอดรอเตรียมเข้าบางซื่อนะฮะ